บ้าอะไรจะน่ารัก
กระดาษไปไหนอะ
ก็นั่นแหละ คือแบบอ้าย
ทำไม
ฝา เปลี่ยนฝาใหม่
ทำไมเราใส่กรรไกรตัดเล็บผิดด้านวะ อย่ามั่ว
กระดาษไปไหน
ไม่รู้อะ
ผมไม่ได้เก็บนะ
จำไม่ได้อะ
ตัวต้องมีบนหัวเตียงด้วยนะ
เนี่ย อะไรคือหัวเตียง <laughs> อะไรคือหัวเตียง
อ๋อเป็นตัวใช้ผ้าไหม
ไอ้บ้าพูดอะไรอะ แล้ว
ทำไมมันอยู่กับตัวแล้วตัวเขาเจ็บส้นตีนมากเลยเนี่ย
พูดไม่เพราะเลย
เป็นส้นตีนนะเอ้าพูดแล้วเหรอ <laughs> ตอนดูดิ เขาเจ็บมากเลยเนี่ยโอ๊ย แล้วก็ไม่บอก
ก็บอกว่าอะไรแล้วนะ
อันนี้ช่วยทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน สวัสดีค่ะ
ตัวเขาเจ็บ
เอาเราจะให้ทำยังไง
พูดไม่เพราะเลย
เออเจ็บส้นตีน
ก็เนี่ยมันเป็นเนี่ย
นิดเดียวเอง
มันนี้ตรงไหน มันเป็นเนี่ย
นิดเดียวเอง
มันนี้ตรงไหน
กำลังจะ
ดูเลือดมันจะออกแล้วเนี่ย
เออมันให้มันออกก่อน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
เก็บทิชชู่ไว้ เอาไว้ใช้
เอาไว้หัวเตียง
เอาไว้ใช้
เอาทิชชู่ไว้หัวเตียง แล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวต้องปรับขาตั้งกล้องลงอีกนิดนึง เพราะว่า คอจะเหงียน เราต้องแกะกล่องให้มันแบบต่ำลงกว่านี้ แกะบนเก้าอี้แล้วกัน สูงกว่าหน้าอีก พี่บัวบัวสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พี่นักวิ่งสวัสดีค่ะเซนซี่แกะบนเก้าอี้แล้วกัน สูงกว่าหน้าอีก พี่บัวบัวสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พี่นักวิ่งสวัสดีค่ะเซนซี่ยุยซินิ่งวันชายนะคะ บัวบัวสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พี่นักวิ่งสวัสดีค่ะเซนซี่ยุยซินิ่งวันชายนะคะ
แกะไปเลย
ระวังมือ